ปัจจุบันนะคะ บีไลฟ์ คอสเมติก มุ่งมั่นที่จะยกระดับมาตรฐานการผลิตไปสู่มาตรฐาน จี เอ็ม พี เพื่อรองรับการผลิตเครื่องสำอางที่ได้มาตรฐานสูงนะคะ พร้อมทั้งขยายตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์
กิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรเชิงพื้นที่เพื่อสุขภาพและความงาม Herbal City Herbal Product ภายใต้โครงการยกระดับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้วยการประยุกต์ใช้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สี่ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้ดำเนินการโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่หลากหลาย มาให้คำแนะนำเชิงลึก ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีเคมีชีวภาพ ในการสังเคราะห์สารสำคัญจากสมุนไพร มาใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบ สู่การผลิตเชิงพาณิชย์ โดยผู้เชี่ยวชาญได้ดำเนินการสำรวจศักยภาพของสมุนไพรในพื้นที่ และศึกษาผลงานวิจัยจากประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวข้อง และจัดทำแผนการให้คำแนะนำรายผลิตภัณฑ์เชิงลึก พร้อมทั้งทำการทดลองวิจัยโดยการใช้เทคโนโลยีเคมีชีวภาพ มาเป็นส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับกิจการและความต้องการของตลาด
เริ่มก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ที่จังหวัดสกลนคร แต่เพื่อความเหมาะสมในการที่จะรองรับการขยายตัวค่ะ เราได้ตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ปัจจุบันนะคะ บีไลฟ์ คอสเมติก มีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด แปด ตัวค่ะ แบ่งเป็นผิวหน้าและก็ผิวกายนะคะ สบู่เหลวจากน้ำมันธรรมชาติผสานสมุนไพร บีไลฟ์ Water Essence Acne Series Ceramide Cream นะคะ Aloe Vera and Coconut Gel Oil บำรุงผิว โลชั่นค่ะ เป็น ceramide แล้วก็เป็นน้ำมัน shea butter ค่ะ ตัวนี้ Sleeping Mask จากดอกบัวแดงค่ะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวไฮไลท์เลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่ช่วยบำรุงผิวขณะนอนหลับนะคะ ทำให้เราพร้อมที่จะตื่นมาเผยผิวใสในตอนเช้าได้เลยค่ะ เราแบ่งจุดเด่นของเราออกเป็น สาม part ด้วยกันเลยค่ะ part แรกก็คือเรามีโรงงานผลิตนะคะที่ได้มาตรฐาน อย.ค่ะ part ที่สองเนี่ยก็คือในด้านการผลิตและการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ผู้บริหารเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในด้านสมุนไพรไทยนะคะ เรามีโรงงานผลิตเองค่ะ ฉะนั้นเนี่ยลายผลิตของสินค้าเราอะค่ะจะมีความหลากหลายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลย ซึ่งสามารถตอบสนองผู้บริโภคได้ทุกกลุ่มเลยค่ะมีผู้เชี่ยวชาญค่ะ ลงมาให้คำปรึกษาถึงที่สถานที่ผลิตเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และเป็นการขอมาตรฐาน จี เอ็ม พี ค่ะ และเราได้รับการสนับสนุนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบค่ะ ซึ่งก็คือ Sleeping Mask จากดอกบัวแดงค่ะ
เข้ามาดูแล บีไลฟ์ คอสเมติก เข้ามาในเรื่องของการทดลองวิจัย วิเคราะห์ทดสอบดอกบัวแดงนะคะ ด้วยคุณสมบัติว่าจะนำไปทำ Sleeping Mask ให้โดดเด่นในด้านนวัตกรรมได้อย่างไรค่ะ พร้อมทั้งมีการยกระดับมาตรฐานการผลิตให้กับสถานประกอบการด้วย
ของ บีไลฟ์ เลยนะคะ ก็คือจะเกี่ยวข้องกับในเรื่อง Bio Economy ค่ะ หลักๆเลยนะคะ เราก็มีการปรับใช้ด้วยกัน สาม ด้านค่ะ มีความยั่งยืนเกี่ยวกับเรื่องวัตถุดิบมากขึ้นค่ะ ข้อที่สอง ได้วัตถุดิบจากแหล่งปลูกโดยตรง และเราทำการสกัดเองที่โรงงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เลยทำให้ต้นทุนในส่วนสารสกัดถูกลงมากๆค่ะ ในส่วนที่สามนะคะ เราเกิดการจ้างงานในท้องถิ่นค่ะ ทำให้เกิดการช่วยเหลือเกษตรกร ทำให้เกษตรกรมีรายได้ด้วยค่ะ ผลตอบรับเลยนะคะ ที่เห็นสองด้านหลักๆเลยค่ะ จากการที่เราไปออกบูธนะคะ ไปออกงานได้พบกับลูกค้าโดยตรงเนี่ยค่ะ ขั้นแรกก็คือด้านรูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์ค่ะ สังเกตได้ว่าลูกค้าพึงพอใจนะคะ แพคเกจจิ้งสวยดูน่าเชื่อถือค่ะ แล้วก็ดูมาตรฐานค่ะ ข้อที่สองเลยก็คือด้านผลลัพธ์ผลิตภัณฑ์ค่ะ ลูกค้าที่ได้ทดลองใช้บอกว่าเนื้อผลิตภัณฑ์เราอะเทียบเท่ากับแบรนด์แพงๆเลย แล้วก็ผลลัพธ์ใช้ได้ผลดีค่ะ จากการที่ได้เข้าร่วมโครงการและได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ จะช่วยทาง บีไลฟ์ ได้ สาม ข้อหลักๆเลยค่ะ ข้อแรกก็คือทางผู้เชี่ยวชาญได้เข้ามาช่วยพัฒนาในเรื่องการสกัดและการผลิตค่ะ ข้อที่สองก็คือมีการคอนแทคแปลงปลูกให้นะคะ มีการแนะนำเครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่ให้ค่ะ ข้อที่สามก็คือมีการแนะนำเรื่องการยกระดับมาตรฐานของสถานที่ผลิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ ขอรับมาตรฐาน จี เอ็ม พี หรือการส่งออกค่ะ